ทุกคนคะเป็ดย่าง MK เขามีไซส์ใหม่แล้วค่ะ รอบนี้เป็นไซส์ยักษ์ XXL นะคะ ใหญ่กว่าเดิม 2 เท่าเลยค่ะ แล้วรอบนี้นะคะมีตั้ง 3 แบบเลยค่ะทุกคนมีทั้งเป็ดย่าง เป็ดย่างหมูกรอบ แล้วก็เป็ดย่างบะหมี่หยกไซส์ใหญ่สะใจสุดๆ เมนูแรกนะคะ แพรสั่งเป็นเป็ดย่างบะหมี่หยก MK XXL ชุดเนี้ย 955 บาท ตอนวางลงมานะคะ จานคือใหญ่มากเหมือนจานดาวเทียมเลยค่ะทุกคน และเขานะคะจะมีน้ำราดเป็ดใส่เหยือกมาให้เราแบบนี้นะคะ ก็ราดลงไปชุ่มๆ เสร็จแล้วนะคะ ก็คีบเป็ดย่างโปะบนบะหมี่หยกนะคะ แล้วเวลามากิน MK ทีไรนะคะ เป็ดย่างเป็นเมนู signature ที่ต้องสั่งทุกรอบค่ะ เป็ดย่างเนื้อหนานุ่ม ราดน้ำราดรสชาติเค็มหวานกินคู่กับบะหมี่หยกคือเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ และข้างใต้นะคะ ถ้าแหวกเป็ดออกยังมีบะหมี่หยกซ่อนอยู่อีกนะคะ ส่วนอีกจานนึงนะคะ จะเป็นเป็ดย่าง MKXL ค่ะ จานนี้ 795 บาท ปริมาณเทียบเท่าเป็ดย่างจานใหญ่ 2 จาน และจานสุดท้ายนะคะ เป็นเป็ดย่างหมูกรอบ MK XXL จานนี้ 1,155 บาท หมูกรอบคือหนังกรอบแบบสะใจสุดๆเลยค่ะ ลองไปสั่งที่ร้าน MK กันดูนะคะ